เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเกิดอัตราการป่วยตายด้วยโรคที่สามารถป้องกันได้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากสภาพแวดล้อมทางสังคมและเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไป หลายคนมองข้ามการออกกำลังกาย จึงทำให้ร่างกายอ่อนแอ เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วน เครียด โรคออฟฟิศซินโดรม งานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมฝ่ายอำนวยการ สำนักปลัดเทศบาลตำบลเวียงตาล จึงได้จัดโครงการเวียงตาลองค์กรไร้พุง เพื่อส่งเสริมให้คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลและเจ้าหน้าที่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย โดยจัดให้มีการออกกำลังกายในทุกวันพุธ และมีการบันทึกค่าดัชนีมวลกาย การชั่งน้ำหนักก่อนและหลังการออกกำลังกาย เพื่อเป็นตัวชี้วัดถึงความเปลี่ยนแปลงของดัชนีมวลกายของแต่ละบุคคล
โอ้นวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน โปรดเห็นใจพี่สักครั้งย้อนคืนกลับสิน้องเอ๋ยอย่าช้ามาสิมาพี่จะพาน้องโชว์ อยากรัก